Hello guys สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ไม่แน่ใจลงวันไหนเลยอ่ะ ก็ขอเป็นวันที่แสนพิเศษและมีความสุขของทุกคนนะครับอยู่มา reaction กันอีกแล้ว หลังๆไม่ค่อยได้ทำขนมทำอาหารเลยอะหลักๆก็เป็นคลิป reaction ด้วยเวลาแหละ เพราะว่าแค่คิว reaction มันก็แน่นมากมากแล้วว่าดูเหมือนว่าทั้งซีรีส์และรายการก็เริ่มมีการ on air ให้เราเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วที่โควิดหนักๆนะครับผมคลิป Reaction Pre-Teaser War of Y ของ Copy A Bangkok ครับผม พูดถึง Copy A Bangkok หยกเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็น Y Destiny ใช่ปะใช่ดิ Y Destiny ก็อยู่ Copy A Bangkok ไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนครับ ภาพสวย costume ดี อันนี้ไม่ได้ดูนะ เราดูจากผลงานเก่าๆของเขา ภาพสวย costume ดี บทดี แล้วก็มีความกระชับของเนื้อเรื่อง น่าจะประมาณนั้น ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดแล้วก็มาคุยกันว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนคลิปนี้ on แล้วก็น่าจะ 20,000 sub ไปแล้วมั้ง แต่ก็อยากได้แสน sub เหมือนช่องคนอื่นเหมือนกันนะ สัญญาว่าจะไม่ขี้เกียจทำคอนเทนต์ครับผม โอเคซีนแรกนี้เข้ามาเลยว่า เปิดคลิปมามันขึ้นคำว่า สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ที่เต็มไปด้วย war ภาษาไทย สงคราม สัญญา ความรัก ความแค้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ปูได้ดี ดูกันเลยครับ สองที่ดีกว่าเองว้าว ภาพสวยจัง ปรับโฟกัสหน่อย ไม่รู้ใครเล่นบ้าง แสงสวยจัง เฟิร์สเหรอ ใช่เฟิร์สลำดับภาพดีและสวยไปหมดเลยอ่ะ ไม่คุ้นหน้าใครเลยอ่ะ ว้าว โคตรสเกลเลย Open Scene โคตรดีเลย ดูเด็กไปปะวะ คนกลัวอะไรอย่างเงี้ย สุดหล่อของเรา เราชอบคู่นี้ หล่อเสมอเลย ว้าวกังกรไม่เคยทำให้หยกผิดหวังจริงๆ Warring จบแล้วเหรอ มีนา โอเค จบแล้วครับผม พูดถึงเรื่องนี้ก่อนดีกว่า Open Scene ดีแบบ มันเหมือน teaser ภาพยนตร์ฝรั่งหรือซีรีส์อเมริกันหรือซีรีส์อังกฤษที่ดูแบบ ลึกลับๆหน่อยที่มีความดราม่า และมันดีมากเว้ย ซีนเปิดด้วยคนเต้นบัลเล่ต์แล้วก็หมุนหลายๆคู่มันเห็นเฟิร์สแวบๆซีนที่มีการปิดตาหมุนไปหมุนมาเรายังไม่รู้ว่าเขาสื่อถึงอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะ แต่ภาพสวยมาก open scene ที่เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนการตีกลองเป็นวงโยธวาทิต อันนั้นเขาดีเลยเขาตีเหมือนเป็นสีแดงๆเห็นป่ะแล้วก็ฟุ้งขึ้นมาบนหน้า อยู่ว่าเขาเดาว่าสื่อถึงความแค้นหรือเสียงสงครามมันน่าจะเป็นเลือดเป็นบรัช ตีแล้วเหมือนฟุ้งขึ้นมาแล้วก็พัดมาก็มีการสู้ของผู้ชายสองคนซึ่งยอมรับว่าหยกไม่คุ้นหน้าเด็กสองคนนี้น่าจะเป็นศิลปินใหม่ ซึ่งก็หล่ออยู่ แต่มันแอบคิดว่าเขายังดูเด็กไปสำหรับซีนนี้รู้สึกการต่อสู้ที่ใช้มีดอะไรเงี้ยมัน ด้วยความที่เรายังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร character ยังไงเราเลยยังไม่อินมากกว่ากับรู้สึกอย่างนั้น ซีนต่อมาที่เล่นหมากรุก และเปิดตัว กังกร กังน่ารักเราเป็นแฟนคลับกังอ่ะกังเป็นหนุ่มน้อยน่ารักแล้วเขายิ้มโคตรดีเลย แล้ว happy นะที่เห็นกังกรอยู่ใน ซีนนี้แสดงว่ากังกรน่าจะมีบทบาทเป็นหนึ่งในคู่หลัก หนึ่งในคู่ของ War of Y หรือเปล่า ไม่นี้นี่คือเดาล้วนๆนะเพราะยังไม่ได้หาข้อมูลคือพยายามอยากจะรู้สึกว่าถ้าเป็น pre-teaser แบบเนี้ยหรือเป็น Official Trailer ของอะไรก็ตามอ่ะ พยายามจะยังไม่อยากหาข้อมูลอะไรมาเยอะๆอยากจะรู้สึกดูและว้าวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปที่ทางไหนพร้อมกับทุกๆคนมากกว่า แต่ที่เห็นเลยแน่นอนประทับใจกับการลำดับภาพการเล่าเรื่องที่ถามว่ายังไม่รู้นะยังเดาไม่ออกว่าเป็นยังไง แต่มันน่าติดตามมารู้สึกว่า teaser ตัวจริงมาต่อจากตัว pre-teaser ก็อยากดูถ้าออกมาเมื่อไหร่ ภาพสวย costume ดีอย่างที่พูดไปเลย และ sound เสียงความน่าตื่นเต้นของทุกอย่างมันดูพอดีจนแบบ ไม่รู้จะติอะไรเลยอ่ะแม่งดีไปหมดเลยเว้ย ก็น่าติดตามมากๆครับผม เดี๋ยวขอยกเช็คอันนี้ก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์นิดเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวดูให้เลยเพราะเมื่อกี้ ก่อนนะเพราะมันลิงก์กันนี่อยู่แล้ว War of Y เดี๋ยวเราอ่านตรงนี้ เขาบอกว่าเร็วๆนี้แค่นั้นน่ะ แต่ยังไม่มีการบอกว่า when อะว่าจะ on air ให้เราดูกันวันไหน แต่ก็ไม่น่าจะนานนะเขาบอก June อะ โอเคครับผม คลิปนี้ประมาณนี้รายการหวังว่าจะชอบกันนะครับผม วันนี้อัด 3 คลิปล้วนๆแต่เป็นคลิปสั้นๆหมดเลย เพราะเดี๋ยวอันนี้อยู่อัดวันศุกร์เล่าให้ฟังหน่อยกัน แล้วเดี๋ยวเสาร์กับอาทิตย์อะเสาร์ยกมีซีรีส์ยาวเรื่องหนึ่งวันอาทิตย์ซีรีส์ยาวอีกเรื่องหนึ่ง หรือถ้าเกิดพรุ่งนี้หยกยุ่งมากซีรีส์ยาว2เรื่องจะถูกอัดอยู่ในคืนวันอาทิตย์ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับพยายามทำให้เต็มที่มากกว่าปีที่แล้วที่มีช่วงโควิด แล้วทำที่โควิด มันเพิ่งเข้ามาช่วงปีที่2แล้วหยกก็ยังแบบ ทั้งงานประจำทั้งหลายอย่างมันชนกันหลายอย่างทำให้หยกก็จัดสรรเวลาไม่ค่อยได้เหมือนกัน work from home ด้วยมันก็วุ่นๆนะครับผม แต่เนี้ยก็จัดสรรเวลาได้กลับมาเป็นปกติแล้ว สัญญาว่าจะไม่เว้นให้แบบบางเดือนไม่มีคอนเทนต์ลงเลย จะมีคลิปให้ดูทุกคนดูอย่างน้อยสัปดาห์ละ1คลิปนะครับผม อยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน อยากให้หยกกลับไปทำ เป็น home cooking ที่ทำขนมอาหารง่ายๆของคนที่อยู่คอนโด หรือ อยากให้พาไปข้างนอกแต่พาไปข้างนอกพวกนี้ก็ยากมากเพราะว่า หลังๆก็ไม่ค่อยอยากชวนใครไปถ่ายให้ เพราะว่า โควิดด้วยแล้วก็ไม่อยากจะรวมคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วไปถ่ายเองข้างนอกก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อ่ะ และไม่คลิปที่ทำขนมทำอาหารที่บ้านหรืออยากให้ reaction หรือสนใจให้พูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแต่ก่อนเนี้ยที่ทำคลิปเกี่ยวกับการแชร์เรื่องระบบความคิดบางอย่างว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงหยกคิดแบบไหนกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากให้ทำอยู่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะทำให้ดูกันและเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทุกคนเก่งมากเลยแป๊บเดียวเราผ่านเข้ามาถึงเดือนที่3ของปี 2022 แล้วนะครับ take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆ bye love you นะครับ